แค่จะมาบอกว่าควรจะใช้นะคะเคสนี้ เป็นเคสเสียสละนะคะ เราต้องปกป้องคุ้มครองผู้อื่นนะคะ เราอย่ามาปกป้องคุ้มครองผู้ที่กระทำผิดนะคะ ต้องเอาเคสนี้ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าเยาวชนและ ผู้ก่อการร้ายรู้ว่าโทษไม่ไม่หนักนะคะ หรือว่าเป็นเด็กอาจจะไม่ต้องถูกทำโทษนะคะ หรือ จับปล่อยจับปล่อยหรือ กฎหมายนะคะลดแลกแจกแถมนะคะ ก็ ถ้าเราจะคุ้มครองผู้อื่นคิดดูถ้าเป็น คนที่ถูกยิงคือลูกหลานคนที่เรารักพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่ที่เรารัก เราจะรู้สึกยังไงนะคะ ก็ต้องแบ่งภาระค่ะ ทั้งลูกและพ่อแม่ต้องรับผิดชอบกรณีนี้นะคะ ลูกก็จะต้องโดนทำโทษและพ่อแม่ก็จะต้องโดนนะคะ คนละครึ่งเลย ติดคุกกัน